ทุกคนน้องที่เขาวาดรูปให้ดิฉันน่ะเขารูปมาส่ง หูใหญ่มาก โอ้โหตอนเห็นในรูปนึกว่ามันนิดเดียว ทุกคนอันใหญ่มากนี่เจ้าของผลงานนะคะ ชื่อน้องอะไรนะคะ
เชนครับ
อะไรนะคะ
เชนครับ ชื่อเชนครับ
ชิน
ลาเชนครับ
อ๋อลาเชนลาเชนน้องลาเชน ลาเชนลาเชน โหยตอนดูใน เฟซบุ๊กนึกว่ามันอันนิดเดียวอ่ะ โอ้โหอันใหญ่มาก นี่มาจากนครปฐมเลยนะคะเนี่ยศิลปากรอยู่นครปฐมเหรอคะของสาขา
ใช่ครับ มันมีสองวิทยาเขต
อ๋อของวิทยาเขต ไม่ใช่ท่าพระจันทร์เนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้วางนี่
นี่ทุกคนเดี๋ยวดู โอ้โหอุตส่าห์เอามาส่งเองเลยอ่ะ นี่ผลงาน ของน้องเชน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แกแล้วกัน
มากัน3คนหลงด้วยเหรอคะเห็นว่า
ลง
เอาเหรอไปที่ไหนอ่ะยังห่วงอยู่เอ๊ะเขาจะมาถูกไหมเนี่ย โอ้ยอันใหญ่มาก
อันนี้ก็แกะเลยที่
แกเลยแก
แก้ได้เลยค่ะเป็นศิลปากรนะคะ ไม่ธรรมดา มาดูกันค่ะว่ามัน ของจริงจะสวยขนาดไหน แต่ใหญ่จริงขนาดเท่าไหร่นะคะ
ขนาด
ลองไป
180 คูณ 120ครับ
คูณร้อย
180 คูณ 120ค่ะ อาจารย์ให้เกรดหรือยัง
ใช่
ให้แล้วนะ ก็ผ่านอยู่แหละ ผ่านอยู่แหละ
อันนี้อะไรครับ
มีรูปเล็กด้วย อันนี้ของใครวาดคะ
อันนี้ผมวาดเองครับอันนี้เป็นของแต่งตัว
อ๋อเหรอ โอ้ยขอบคุณค่ะ อันนี้ใช้สีอะไรวาดคะ
อันนี้เป็นดอยสีไม้ครับผม
อ๋อสีไม้ นี่รูปเล็ก ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะเนี่ย
ที่นี่ใช่ไหมครับ
จากนครปฐมมานี่
อ๋อ
ออกมา
ประมาณ
มา6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงได้ไหม
โอ้
ขับมาเรื่อยๆ
หลงด้วย
เคยมาจันไหม
นะครับ
เคยมาจันไหมคะ
เคยมาครับแต่ไปเขาคิชฌกูฏ
อ๋อไปขึ้นเขา
แต่แบบนี้ก็หลงเหมือนกันครับ
แต่บอกให้ ลูกน้องที่แอดมินที่ดูเพจอะบอกว่าให้เขาบอกให้เขาส่ง location ให้แล้วก็ให้บอกเบอร์โทร เขาส่งให้หรือเปล่าไม่รู้
ถูกไหมได้ครับ
เดี๋ยวติดไว้ข้างฝาเลย เดี๋ยวพี่ทำคาเฟ่พี่จะไปไว้ที่คาเฟ่
โอ้ ขอบคุณมากครับ
รูปนี้เอาแล้วถ้าแบบมีคนสนใจอยากติดต่อให้วาดรูปให้อะไรอย่างเงี้ยรับไหมคะ
รับครับรับ
อ๋อปกติรับเนาะ
เป็นรูปเหมือนดรออิ่งอะไรพวกนี้รับครับ
อ๋อเป็นรูปเหมือนอ๋ออย่างนี้อย่างนี้
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้นะคะ
อันนี้ก็ขนาด A3 ครับเป็นดรออิ่งครับ
A3 ทุกคน เดี๋ยวให้เขาติดต่อไปทาง Facebook เนาะ
ใช่
เดี๋ยวทิ้งช่องทางให้นะคะทุกคนน้องเขาก็รับวาดรูปเหมือนอยู่นี่ขนาด A3 นะคะ ที่บอกว่าตอนนั้นที่ยังไม่ได้ส่งมาเพราะมันต้องทำอะไรก่อนนะคะ
มันต้องเคลือบก่อนนะครับ
อ๋อมันต้องเคลือบ
แล้วก็ต้องรอสีน้ำมันแห้งด้วย
ต้องเคลือบต้องลองนี่ผ้าจีวรจริงเทคนิคสีน้ำมัน บนจีวร create มากคิดได้ยังไงเลยต้องใช้ผ้าจีวรทำไมถึงใช้จีวรในการวาดครับ
อ๋อผม เหมือนกับ นำเสนอบริบทของ พี่แพรรี่อะครับ ทั้งบริบทที่เป็นบรรพชิตแล้วก็มี บรร บริบทที่เป็น ฆราวาสครับ
มันต้องหันอย่างนี้มันถึงจะเห็น
โอเค
นี่เราจะเป็นแบบนี้นี่นี่นี่
เจออยู่แล้ว
นี่นี่นี่ นี่มันจะเป็นแบบนี้ สวยมากอันรูปใหญ่มากรูปจริงใหญ่มากเลยอ่ะ ก็เจ้งใจอยู่อันนี้มีอะไรด้วย
เป็นทองครับทองตัว
อ๋อติดทองด้วยเหรอคะ
ใช่
นะคะว่าไม่ได้ เหมือนมากเหมือนจนตกใจเหมือนตัวเองมาก เดี๋ยวรูปนี้ถ่ายตอนเป็นเก้า รูปนี้ถ่ายตอนไหนรูปหันข้าง จำไม่ได้
ตอนเหมือนไปสัมภาษณ์โหนกระแสหรือเปล่า น่าจะ
น่าจะค่ะปกติไม่ค่อยมีรูปหันข้าง อย่างนี้ ก็ลงไปเทคนิคเงาเงา ข้างหลังดอกบัวตรงดอกบัวด้วย นะคะวิธี ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปดีกว่า
ครับ